สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับอิงจาก JSPRO นะครับวันนี้อิงจะมารีวิวรถ Fortuner โฉมก่อนปัจจุบันนะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าและยางลดเสียงแบบสอดนะครับ นี่นะฮะยางลดเสียงแบบสอดของ JSPRO นะฮะมีความขายดีมากนะครับ สอดเข้าไปในยางขอบประตูตรงนี้นะครับ ไม่แปะไม่กาวนะครับ สอดเข้าไปสี่บานแบบนี้นะครับนี่ฮะช่วยซับเสียงนะครับ ลดเสียงลมนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ฮะระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่เนี่ยนี่จะมีสวิตช์ไฟสีส้มๆแบบนี้ติดขึ้นมาสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดแต่อิงสั่งเปิดครับ อ่าเปิดแล้วนะครับ แล้วก็กดปิดครับผมพร้อมกับ test ระบบกันหนีบให้ดูเลยนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับไม่มีการตัดเจาะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใส่ตรงประกับเดิมของโช้คเดิมเลยนะฮะการติดตั้งก็คือร้อยสายไฟโช้คเข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นรูเดิมของรถนะครับ นี่นะฮะก็สวิตช์เป็นเบ้าตรงรุ่นนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะระบบกรอนนะครับ เราเปลี่ยนเป็นระบบกรอนดูดบนนะครับ เวลาปิดนะครับจะนิ่มแล้วก็เงียบมากนะฮะ ลองดูจังหวะปิดครับผม นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดได้ที่มือเปิดเดิมของรถไม่ต้องดึงหรือกระชากนะครับ แค่กดเปิดแค่นี้เองนะฮะ แล้วก็เปิดปิดสวิตช์หน้าคนขับ เปิดปิดที่สวิตช์ท้ายนะครับ แล้วก็เปิดปิดด้วยรีโมทนะฮะ กดปุ่มปลดล็อกรถสามครั้งครับ แบบนี้นะฮะสวิตช์ก็จะปิดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ หากใครนะฮะสนใจสามารถติดต่อที่ร้าน JSPRO Fanpage นะครับ หรือว่าร้านฝาท้ายฟ้า พี ทู เอ็ม Auto Shop ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ